مرسی خدا ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนออกนอกสถานที่ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดู <laughs> วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูอาหารเช้าของคนอิหร่านว่าเขานอกจากชีสกับขนมปังแล้วก็แยมที่เขากินกันแล้วเนี่ยทุกๆเช้าเนี่ย เขากินอะไรกันบ้าง วันนี้ก็เป็นอาหารเช้าแบบดั้งเดิมดั้งเดิมของประเทศอิหร่านเลยนะทุกคนแบบ มันจะเป็นแบบเนื้อหัวแกะที่เขาเอามาตุ๋น ที่เขาเอามาตุ๋นกับน้ำซุปของเขานั่นแหละจะเป็นหัวแกะเขากินสมองแกะกินตากินลิ้นอะไรของเขาไม่รู้พ่อบ้านเล่าให้ฟังนะแล้วมันก็จะมีขาแกะมีคอมีส่วนเนื้อมีน้ำซุปอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นอาหารเช้าที่แบบพ่อบ้านบอกว่าเป็นอาหารเช้าที่อร่อย แล้วก็มีประโยชน์มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าขาแกะก็มีช่วยบำรุงกระดูกอะไรเงี้ยนางก็จะอาจสาธยายไปว่ามี เยอะแยะมากมายสรรพคุณอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอาหารแบบอาหารเช้าเขากินกันตอนเช้านะทุกคน กินตั้งแต่ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ตี 5ถึง10 โมงเช้า10 โมงเช้าถ้าคุณตื่นสายก็จะไม่ได้กิน เบลออกมาจากบ้านประมาณ8 โมงนะทุกคนออกมาประมาณ8 ถึง 9 โมงอะไรนี่แหละ8 ถึง 9 โมงก็มาถึงที่นี่คนเยอะมากรอคิวอยู่ ก็เลย นั่งรอกันอยู่นะทุกคน คืออยากจะบอกทุกคนในคลิปนี้เลยนะว่าประเทศอิหร่านนะคะเขามีกฎระเบียบก็คือคนที่คุณจะเป็นมุสลิมหรือเป็นไทยพุทธเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณเข้ามาที่นี่คุณเข้ามาในประเทศนี้ คุณต้องคลุมผมแบบนี้ใส่เสื้อคลุมมิชิดให้เรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราออกข้างนอกนะ หรือปล่อยผมแบบนี้ได้ทำไมถึงปล่อยผมแบบนี้ใช่ไหมเบลจะอธิบายเลยสมัยก่อนนะที่สมัยก่อนนะสมัยก่อนสมัยก่อนเลยนะเขาก็มีแบบ เขามีแบบพระราชาใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนจากพระราชามาเป็นอิสลาม มันก็เลยมีกฎระเบียบนี้ สมัยก่อนที่อิสลามเข้ามาใหม่ก็คือต้องคุมมิชิดไม่เห็นผมไม่เห็นผมอะไรเลย แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือ เขาก็หยวนให้ว่าปล่อยผมได้ผู้หญิงปล่อยผมได้ใส่เสื้อคลุมเป็นสีๆแบบนี้ได้อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เป็น บทเบลคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะอยากให้ทุกคนเข้าใจและ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังหรือรับชมที่เบลในพูดไป เพราะว่าทุกๆกฎหมายทุกๆประเทศเขาก็มีกฎหมายกฎระเบียบเป็นของตัวเองเนาะพอเรามาอยู่ที่นี่ก็คือเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเหมือนกับเขาอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะ ไปเราไปดูกันว่าข้างในเขาจะทำหัวแกะซุปหัวแกะเนี่ยมันจะเป็นรสชาติเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยยางรถรั่วทุกคนพ่อบ้านก็เลยต้องจัดการ นายช่างเข้าสิงเปลี่ยนยางรถทันทีดีนะที่นางมียางสำรองไว้หลังรถนางก็เลยเปลี่ยนล้อรถเสร็จสรรพเรียบร้อยประมาณ10 นาทีเปลี่ยนไวมาก เก่งจริงๆเราก็นั่งเล่นเดินรอไปนะทุกคน เป็นยามเช้าที่เป็นวันหยุดนะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยมีรถมันก็เลยไม่ค่อยมีคนพ่อบ้านก็ขับรถสู้ชีวิตมาก ลูกระนาดก็โดดดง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 ไปอย่างเดียวเลยก็ไม่คิดเลยว่าเรากับลูกนั่งอยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงก็ไม่เบรกเลย ก็ไปอย่างนี้เวลานางขับรถนางจะใจร้อนใจร้อนทุกคนขับรถลูกระนาดก็ไม่หลบไปอย่างเดียวรถก็พังแล้วพังเหล่ พอมาถึงร้านนะทุกคนแล้วข้างในร้านมันก็จะเป็นอย่างนี้คนก็เยอะมากเพราะว่ามันเป็นวันหยุด วันศุกร์ด้วยเขาก็จะมาทานอาหารเช้ากันที่นี่ มันก็จะมี ผู้ชายสองคนเขาก็จะเอาหัวแกะนี่ใช่ไหมมาเลาะเอาแต่เนื้อเอากระดูกออกเอาแต่เนื้อเอาส่วนเนื้อเขาก็จะขายเป็นส่วนเป็นส่วนนะทุกคนมันอย่างเช่นมันก็จะมีสมองแกะก็จะขายเป็นส่วนเขาก็จะกินเหมือนกับว่า ในหัวแกะมันก็จะมีเนื้อส่วนที่อยู่ขอบขอบตาเหมือนลูกตาใช่ไหมมันก็จะมีส่วนเนื้อติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีลิ้นอย่างเงี้ยเขาก็เอามาตุ๋น เขาก็ตุ๋นทั้งหัวนั่นแหละใส่เครื่องปรุงเขาไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ทำได้ออกมาอยากจะบอกเลยนะใครที่มาอิหร่านหรือว่ามาอยู่ใหม่ๆอย่างเงี้ยหรือใครที่ไปชิมอาหารอิหร่านยังไม่ชินกับเนื้อแกะนะแต่ว่า เนื้อแกะแถวโซนประเทศไทยอย่างเงี้ยมันก็ไม่กลิ่นแรงเท่าที่อิหร่านนะทุกคนเบลมาอยู่ใหม่ๆก็คือ เนื้อแกะนี่กินไม่ได้เลยกินแรงมากรับไม่ได้จริงๆคือไปอยู่บ้านแม่ย่าแม่ย่าก็ให้กินแต่ไก่กับปลาเพราะว่าเรากินไม่ได้ เวลาแกทำเนื้อจริงๆอ่ะแกเวลาแกทำเนื้อแกก็จะไม่ใส่เนื้อเยอะแกมันก็เลยไม่มีกลิ่นสาบเยอะไงแต่ถ้าเป็นหัวแกะอย่างเงี้ยโอ้โหกลิ่นแรงมากเลยนะถ้าใครยังไม่ชินอ่ะถ้าใครยังไม่ชินเดินเข้ามานี่แบบ รับไม่ได้เลยแหละต้องเดินออกเลยอะแต่คือเบลชินแล้วแล้วก็ กินได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นครั้งแรกที่เบลมากินเลยเมนูนี้เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมขนมปังแล้วก็มะนาว พ่อบ้านเคยชวนมาแบบว่าเคยชวนมาหลายรอบมากแต่เบลไม่มาแต่เบลไม่กินเบลกลัวหัวมัน เวลาเขาเอาทั้งหัวไปต้มอ่ะทุกคนมันก็น่ากลัวอยู่นะเพราะอยู่ไทยหัวหมูอะไรเบลก็ไม่กินเนาะมันกินแค่เราก็กินแค่เนื้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปที่เขาตุ๋นแบบว่าใส่เกลือเล็กน้อยเล็กน้อยน้อยมากคือไม่มีเกลือเลยเราก็ต้องมาใส่ต่างหากพ่อบ้านก็จะเขาก็จะกินกับอันนี้ขนมปังก็จะฉีกขนมปังเป็นแผ่นเล็กๆเป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆก็เอาใส่น้ำซุปเวลาขนมปังมันโดนน้ำซุปเข้าไปมันก็จะนิ่มๆใช่ไหมทุกคนมันก็จะกินง่ายนะแต่ว่ารสชาติก็คือมันก็จืดอ่ะ บอกเลยว่าจืดแต่ว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยกินแบบรสชาติหรอกเขากินแบบกินให้อิ่มอะไรอย่างงี้ คือเขาจะกินเปรี้ยวเป็นหลักกินเปรี้ยวเป็นหลัก นี่น้องอนาชิมเข้าไปไม่ผ่านเลยหน้ายีเลย ชิมเขารอบสองนะอานาไม่เอาเลยทุกคนนี่ดูได้ดู ไอ้กินรอบสองไม่เอาเลย เด็กๆไม่ enjoy เลยเมนูนี้ทุกคนไปออกมาข้างนอกนะพ่อบ้านบอกว่า ซื้อไปกินที่บ้านดีไหมเดี๋ยวฉันออกไปซื้อเดี๋ยวเราค่อยเอากลับมากินที่บ้านอะไรอย่างนี้ แต่เบลก็เลยบอกว่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเบลอยากไปดูบรรยากาศข้างในร้านอยากให้ทุกคนดูว่าบรรยากาศร้านข้างในมันเป็นยังไงเขาทำเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เขาก็จะแกะมันก็จะมีคนแกะส่วนเนื้อมาให้เราอะไรอย่างนี้แล้วก็กินแล้วก็เอามาเสิร์ฟ นี่ก็จะเป็นขนมปังที่ใส่น้ำซุปทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็ดีอยู่นะอันนี้อ่ะมันเบลว่ามันก็อร่อยดีนะบีบมะนาวใส่มันก็จะออกเปรี้ยวๆใส่เกลือนิดนึงมันก็กลมกล่อมดีนะ มีประโยชน์ด้วยนะทุกคนเมนูเนี้ยมีประโยชน์
آها لیمون می‌خوای؟
น้องกระดินก็ไม่ enjoy เมนูนี้ทุกคน
لیمون لیمون.
<laughs> กินเนื้อเข้าไปแล้วปฏิกิริยาก็คือเอืออย่างเงี้ยไม่เอาเลย <laughs> ไม่เคยกินอ่ะเนาะ นี่ทุกคนมาแล้วนี่
این چی؟
นั่นอันนี้ก็เป็นแบบส่วนตา แล้วก็ถัดมาก็เป็นสมองแกะ ตรงนั้นก็เป็นสีน้ำตาลก็เป็นลิ้นแกะทุกคน อันนี้เป็นขาแกะ แล้วก็เป็นส่วนเนื้อส่วนคอที่เขาเอาไปตุน เขาตุนเปื่อยมาก ทุกคนเปื่อยจริงๆ ขาแกะนี่นะตุนเปื่อยๆเนี่ยเบลคิดถึงไอ้นี่เบลคิดถึงต้มแซ่บถ้าจะเอาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่พริกสักหน่อยบีบมะนาวลงไปแบบนี้เบลว่ามันเลิศอยู่นะ นั่นแหละถ้าเอามาต้มยำหรือว่าถ้าเอาแบบต้มแซ่บอย่างเงี้ยกินเป็น แบบต้มแซ่บโอ้ยน้ำลายไหลเลยแหละคิดแล้วก็น้ำลายไหลเนาะอันนี้พ่อบ้านจะสาธิตการกินเขาจะกินกับขนมปังแบบนี้ทุกคนนี่นางก็กินส่วนตากับสมองเข้าไปอ้ำเข้าไปทุกคนเบลไม่ชิมเลยไอ้สมองกับส่วนตาแล้วก็ลิ้นรับกินไม่ได้พูดจริงๆเลยกินไม่ได้นางบอกว่าอร่อยนางก็กินมาตั้งแต่เด็กเนาะเบลก็ชิมตั้งแต่ ชิมแค่ส่วนเนื้อส่วนคอแล้วก็ขาส่วนขาแกะ ก็คือมันไม่มีรสชาติทุกคนมันไม่มีรสชาติเลยเราก็เลย ไม่ไหวกินได้แค่ 2-3 คำ กินเข้าไป1คำคำใหญ่มากทุกคนขออภัยด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าดราม่ากันนะเพราะว่าใช้ที่นี่เขาใช้มือกินเนาะเป็นอาหารแล้วก็ ไม่ใช้ช้อนกลางใช่ไหมทำไมถึงไม่ใช้ช้อนกลางเพราะว่าพ่อบ้านก็บอกกับเบลว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกันเบลกับพ่อบ้านอย่างเงี้ยก็เป็นครอบครัวเดียวกันถ้าใช้ช้อนกลางหรือว่า ไม่เอาช้อนต่างหากอะไรเงี้ยมันจะดูเหมือนเป็นแขกเกินไปเหมือนไม่รักกันเหรอพ่อบ้านนางคิดอย่างนี้จริงๆนะนางพูดกับเบลจริงๆว่านางคิดอย่างนี้ว่ามันเหมือนไม่รักกันมันเหมือนเป็นเหมือนคนโกรธกันอะไรเงี้ยแต่เพื่ออนามัยเพื่อสุขภาพมันก็ดีแหละทุกคนแต่ว่าอันนี้เบลก็ชินไปกับเขาแล้วมันก็ไม่เป็นไรอะเนาะ เขาก็ใช้มือกินนะทุกคนอันนี้นี่เห็นไหมใช้มือกินอย่างนี้ก็ใช้ส้อมตักก็ใช่อยู่ก็ใช้มือกินอย่างนี้ก็อย่าดราม่ากันนะทุกคนมันเขาก็กินกันอย่างนี้ทุกคนทุกโต๊ะเขาก็ทำกันอย่างนี้เลยคนที่นี่เขาก็ทำอย่างนี้มันก็มีบางคนที่ใช้ช้อนใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ว่าเราก็คนบ้านๆไง เราคนบ้านๆเราคนเรียวๆทุกคนอย่าดราม่ากันเด้อนี่พ่อบ้านก็กินไปกินเอากินเอานางกินหมดคนเดียวละจานหนึ่งไอ้สมองแกะแล้วก็ลิ้นแล้วก็ส่วนตาอะไรอย่างเงี้ย พ่อค้าก็ใจดีใจดีเห็นเด็กๆเอาก็เอาช็อกโกแลตมาให้ด้วย เอาช็อกโกแลตมาให้คนละ2อันตอนที่เบลออกไปนั่งคุยอยู่ในรถอะทุกคนพ่อบ้านก็นั่งรออยู่กับน้องอดินในโต๊ะเนาะเขามาเสิร์ฟช้าเบลพอเบลลงรถออกไปเนาะก็จะเดินเข้ามาในร้านก็เห็นเดินออกมาเบลก็เลยว่าเดินออกมาทำไม น้องบอกว่าจะไปแล้วเข้ามาเสิร์ฟช้าอุ้ยโมโหหิวไปโวยวายให้ reception ว่าทำไมมาเสิร์ฟช้าเขาก็เลยเอาขนมเอาช็อกโกแลตมาให้ลูกเราว่าขอโทษนะที่ฉันเสิร์ฟช้าอะไรอย่างงี้ <chuckles> ยังไปโวยวายใส่เขาทุกคน ดูความโมโหโทโสของนางดูความใจร้อนของนางกับคนอื่นใช่ว่าจะไม่โวยวายนะกับเราก็โวยวายกับคนอื่นก็โวยวายทุกคนนางเป็นอย่างนี้แต่ว่านางก็โมโหหิวนั่นแหละเหมือนกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ได้เลย เบลกินไป 2-3 คำกินส่วน ขามันเข้าไปเบลก็เลย จอดเลยทุกคน กินไม่ได้ต่อมันต้องแบบมันไม่มีรสชาติเบลก็เลยเอากลับบ้าน เบลว่าอาจจะมาทำน้ำจิ้มแจ่ว จิ้มดูมันจะอร่อยไหม กินเสร็จเราก็กลับบ้านนะทุกคนจ่ายเงินราคาที่เบลสั่งมา2จานแล้วก็ขนมปังแล้วก็น้ำทั้งหมดก็จะประมาณ250 บาทตีไปซะ250 บาทก็ไม่แพงนะทุกคนมันก็ ใช้ได้อยู่250 บาทก็อิ่มเลยแหละ คือกินไปแล้วอ่ะกลับมาบ้านเนาะ นี่เขาก็จะให้ถุงกลับบ้านนี่ก็เติมน้ำซุปให้ด้วย reception ก็ใจดีใจดีนะทุกคนนี่ เบลถามพ่อบ้านนะว่าอร่อยไหมนางก็ว่าอร่อยอร่อยดีเป็นร้านที่เคยมาครั้งแรกนะทุกคนเพราะว่าเบลไม่ค่อยมาร้านอาหารอย่างที่บอกแหละพ่อบ้านก็ไม่ค่อยมานานๆทีจะมาก็เลยแบบเราก็เล่าให้พ่อบ้านฟังว่า มีหลายๆคนไทยพี่ๆคนไทยหลายๆคนอ่ะเขาก็อยากเห็นประเทศอิหร่านนะมีหลายคนเข้ามาติดตามแล้วพ่อบ้านนางก็เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไงนางก็เลยพามาเดี๋ยวกลับมาถึงบ้านทุกคนเอามาทำน้ำจิ้มแจ่วดูโอ้โหสุดยอดไหมล่ะ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแจ่ว <laughs> ทุกคนมันจืดแต่มันไม่มีรสชาติเลยเราก็เลยจะทำน้ำจิ้มแจ่วนี่เอาเนื้อไปจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ มันจืดแต่มันไม่มีรสชาติเขากินกับมะนาวจืดๆไม่อร่อย ใช้ได้ น้ำจิ้มแจ่วมันถึงจะแบบ มีความเผ็ดมีความ นัวน้ำปลาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวชิมที่ร้านไป ส่วนขาแกะ ไม่ไหว ถ้าเอาไปต้มแซ่บนะโอเคนะ